พี่น้องเอ้ย คันได้กินลาบซี้นอย่าลืมแจ่วแค่วผักเพิ่นว่า คันได้กินพาเงินพาคำอย่าลืมกระเบียนฮ้าง คันเจ้าได้อยู่ยอดฟ้าปราสาทประดับมุก อย่าได้ลืมความทุกข์ผู้ขี่ควายค้อนกล้า คันเจ้าได้ขี่ช้างกางฮ่มสัพพทน อย่าสิลืมคนจนผู้แห่นำแต่ตีนช้างเด้อพี่น้องเด้อ
ได้เป็นหัวหน้านายคนอย่ามาดใหญ่ คันได้กินแกงไก่แล้วอย่าลืมก้อยขี้กะปอมเด้อพี่น้องเด้อ เอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับพ่อสุรทินหรือพ่อทินเฮานั่นแหละครับผม อยู่อำเภอเมืองนะครับ อยู่บ้านสาวัตถีเด้อพี่น้องเด้อครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งควายงามควายน้อยของเรากับควายแม่ใหญ่นี่แต่ละโตนี่ โอ้ยพี่น้องครับผม เห็นแล้วอดใจบ่ไหวพี่น้องครับผม สิฟ้าวซื้อทันที บักชนิดที่เห็นแล้วบ่ซื้อกลับบ้านเมียสิจ่มพุ้นล่ะพี่น้องครับผม แล้วก็ฝากไปถึง FC พี่น้องนะครับ อยู่ทางอุดรแล้วก็อุบลนะครับ ร้อยเอ็ดนะครับ ที่โทรมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็ง เดี๋ยวมีเวลาพ่อเลี้ยงภูเม็งสิไปยามอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผม เอา มื้อนี้มาพ้อกับพ่อทินเล่าว่าควายเรามีจักโตมีจักรายการ เอาพ่อสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
มื้อนี้พ่อมีจักรายการครับผมเนี่ย
มีสี่รายการ
มีสี่รายการ เอาเบิ่งรายการแรกเลยครับผม อันนี้มันเป็นควายสายใดก็พ่อนี่
อันนี้ลูกช้างอุดรครับ
ลูกช้างอุดร อายุได้จักปีจักเดือนครับผม
ปีหนึ่งพอดีครับผม
เอาผู้ปากเป็นเอิ้น 12 เดือนนี่แหล้วเนาะครับผม ครับ บัดที่นี่ความสูงสูงหลายปานใดก็พ่อนี่
สูง 126 ครับ ประกันไว้ 25 ครับ
ครับผม ความสูงสูง 126 เป็นควายน้อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกช้างอุดร พี่น้องให้เบิ่งเอกสารจักหน่อยรับประกันนะครับผม เอกสารซ้ำกันกับลายแทงไปหาสมบัติพี่น้อง <laughs> ครับผม โอ้ย คักอีหลี แสดงว่าเป็นของแท้เนาะ <laughs> ครับผม อ่ะ บัดที่นี่เรื่องราคาครับผม ราคาพ่อเปิดไว้หลายปานใดครับพ่อทินครับ
ราคาเปิดไว้ 39 ครับผม ราคาประหยัดครับผม
ราคาเปิดไว้ 39,000 ติครับ
ครับผม
ว่ามันเป็นควายแท้หรือควายปลอม มันเปิดถึกแท้ <laughs> เอาครับผม
ครับ
มาเบิ่งรายละเอียดของควายน้อยตัวนี้คักๆ พี่น้อง เอ้ย สีดอกเหล้าเขาออกงามพี่น้องครับผม เขาทรงเสีย แข้งขาลำคิงได้หมดเลยพี่น้อง ความยาวได้นะครับผม เพราะว่าอายุเพิ่งได้ปีหนึ่งพอดีล่ะพี่น้องครับผม ความงามพี่น้องบ่ต้องสืบเลย แข้งขาใหญ่แฮงพี่น้องครับผม บัดที่นี่มาเบิ่งด้านท้ายพี่น้องครับผม เงาหางเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายถือว่าเป็นท้ายบักนาวตัดเลยนะครับผม ขนหางกะงามเนาะ แข้งขาลำคิงเราได้หมด ควายน้อยตัวนี้เก่ง ถือว่าเก่ง พักเข้าสนามประกวดได้เลยเนาะพ่อเนาะ ครับ แม่นบ่ครับผม โอ้ พี่น้อง ความงามบักชนิดที่ โอ้ย คักขนาดพี่น้อง ควายน้อยตัวนี้ถือว่าเก่งมากเลย ข้อพี่น้องครับผม เขาเรียกว่าข้อปลาเข็งนะครับ ข้อปลาเข็ง เบิ่งข้อ ข้อใหญ่แฮงอีหลีพี่น้องครับผม บัดที่นี่ลำคิงเราเนี่ย ควายน้อยตัวนี้เพิ่งอายุได้ปีหนึ่งนี่ บรรทัดหลังก็เป็นสันหลังปลาบูแล้ว มันเบิ่งยากขนาดเลยพี่น้องครับผม ความงามมันเกิดขึ้นเร็วเกินเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นควายสายประกวดได้เลยพี่น้อง ดอกเขาใหญ่ ไหล่หน้ากว้าง ควายน้อยตัวนี้ได้หมด ขวัญสองทางก็มีนะครับผม เบิ่งดอกเขาเรากับตัวจับความสูงนะครับผม เซ็นเซอร์จับความสูงของพ่อเลี้ยงภูเม็งซ้ำกันเป๊ะเลยพี่น้องครับผม โอ้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าหัวหมอทองพี่น้องครับผม ควายงาม สันจมูกโด่งดีนะครับ หน้ายาวหน้าเชิด นี่แหละเขาว่าหน้าบายศรีเด้อพี่น้องเด้อ เงาหูก็เป็นเงาหูใบตองสาดเนาะพ่อเนาะ โอ้ ลำคิงเราได้พี่น้อง เอามาเบิ่งอ่องคอมันกันนะครับผม เป็นอ่องผูกโบพี่น้องครับผม โอ้ย งามงามอ่องคอ เอิกบักพร้าว ว่ามันฮางเผิ้งหลวง ใหญ่แฮงอีหลี แข้งขางาม เล็บก็ถือว่าเป็นเล็บกะลาตางามพี่น้องครับผม เล่าปลาคอ ข้อปลาเข็ง สันหลังปลาบู หูใบตองสาด มันเกิดขึ้นกับควายน้อยตัวนี้หมดเลย ถือว่าเป็นควายงามสายประกวดได้เลยพี่น้อง ซื้อไปนี่พักเข้าสนามประกวดได้ เพราะว่าหนึ่งคืออายุลาวเพิ่งได้ปีหนึ่งพอดี กับความสูง สูง 126 แล้วเนาะครับผม โอ้ ราคาพ่อเปิดไว้
39,000
39,000 โอ้ เบอร์โทรศัพท์เบอร์หยังก็พ่อ
เบอร์โทรศัพท์ 081
ครับ
670
ครับผม
5067
ครับผม
ครับ อีกเบอร์หนึ่ง 061
ครับ
9579
ครับ
561
ครับผม เอา ติดต่อได้ตลอดเวลาพี่น้อง บ่ได้รับแต่ยามนอนหลับกับยามตัดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม พอดีบางเทื่อมันเสียงดังอาจสิบ่ได้ยิน แต่ว่าควายตัวนี้เก่งพี่น้องครับผม ให้พี่น้องเบิ่งเป็นควายแม่สาวน้อย เอาครับผม เบิ่งความงามของควายน้อยตัวนี้พี่น้อง เก่งอีหลี แต่ว่าตอนนี้ตอนพ่อเลี้ยงภูเม็งถ่ายทำนี่แดดมันสิฮ้อนจักหน่อยก็เหลือตนเด็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อครับผม แต่ว่าความงามอยากให้พี่น้องมาเห็นตัวจริง รับรองว่าหนีบ่ออกพี่น้องครับผม เขาเจ้าว่าคาดสิได้บินมาคือนกเจ้า คาดสิบ่ได้บินเจ้ยจังอีกาพี่น้อง ผู้ใดมีเงินมีทองอยากให้เอาควายน้อยตัวนี้ไปเข้าคอกไว้เด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าว่าซื้อควายอย่าซื้อยามนา ซื้อผ้าอย่าซื้อยามตรุษ แต่ว่าตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็นว่าซื้อควายให้ซื้อยามนาตอนนี้ เพราะว่าหนึ่งคือพ่อทินลาวเปิดราคาถูกมากเลยนะครับ ขออนุญาตใช้คำว่าถูกพี่น้อง ควายน้อยตัวนี้เปิด 39,000 ว่าติพ่อ
ครับผม
โอ้ ราคาบักชนิดเห็นแล้วบ่ซื้อเมียบ้านแม่สิจ่มตัวนี้เนาะครับผม ถือว่าก็ฝากพี่น้องผู้ใดมีเงินมีทองเด้อพี่น้องเด้อ อัตลักษณ์ก็ถือว่าชัดเจน เป็นควายสามอ่อง ป้องขาดำ กำไลคาดขา พี่น้องซื้อไปสิมีกำไรตั้งแต่ออกจากคอกพ่อทินลาวพี้ละพี่น้องครับผม ควายงามๆจังซี่อยากให้พี่น้องเข้ามาเบิ่งตัวจริงนะครับ ผู้ใดมาเห็นแล้วรับรองว่าหนีบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อ ควายน้อยตัวนี้เก่งนะครับผม ถือว่าสมสัดสมส่วน มองมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สันหลังปลาบู หูใบตองสาด ควายน้อยตัวนี้ได้หมด เอาควายงามๆ พ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่อยากเว้าโดนดอกพี่น้อง มันมีตัวเดียวย่านบ่คู่กัน ถ้าไปเบิ่งตัวอื่น เอาโอเค เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม ผมมาเบิ่งอีกรายการที่สองพี่น้องครับผม อันนี้ว่าแม่นอูฐพี่น้อง ความสูง สูงคักอีหลี สูงหลายปานใดก็พ่อเนี่ย
138 ครับ ประกันไว้ 137
ครับผม เป็นควายสาวคือกัน
ควายสาวคือกันครับ
โอ้ย สูงแฮงอีหลีพี่น้องครับผม ควายน้อยตัวนี้ถือว่าเก่ง เป็นลูกช้างอุดรเด้อพี่น้องเด้อ เอกสารก็ครบคือเก่าล่ะครับผม พ่อเลี้ยงภูเม็งตรวจเอกสารแล้วพี่น้องครับผม ถือว่ามีเอกสารยืนยันนะครับ มันเป็นควายสาวน้อยอยู่ อายุได้จักปีก็พ่อ
อายุได้ 15 เดือนกว่าครับ
อายุได้ 15 เดือนกว่า สูง 138 เป็นลูกช้างอุดร ราคาว่าไว้หลายปานใดก่อน
ราคาเปิดไว้เบาๆครับ 39,000 ส่ำกันกับตัวก่อน
เอา 39,000 คือกัน แม่นพี่น้องครับผม มื้อนี้ถือว่ามาพ้อของถืกแล้วพี่น้องครับผม ช้างเผือกในดงเด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นว่าผู้ใดมักตัวใดก็จั่งมาเลือกเอา มันหลายตัวแฮง พ่อเลี้ยงภูเม็งก็เลือกให้บ่ถืกดอกครับผม เพิ่นว่าปรารถนาส่งกางเกงจั่งซื้อใส่พี่น้อง มักตัวใดก็เลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ ความสูงสูงได้พี่น้องครับผม เสื้อสายดีเป็นลูกช้างอุดรนะครับผม เพิ่นว่าเสื้อบักต้องบ่ฮ้อนล้นไก่กก แนวผมดกบ่ฮ้อนเป็นหัวล้านพี่น้องครับผม ผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเอา ควายตัวนี้เก่งเรื่องขาเนาะ แบกแต่ขามาเกิดไหมพ่อ โอ้ย ขายาวขนาดพี่น้องครับผม โอ้ย สูงอาดลาด
เอาดีขนาด
ครับผม เนาะ ขาวขาลำคิงพี่น้องครับผม ตอนถ่ายทำอยู่นี่เหลือกกะหลายหลายอัศจรรย์พี่น้องครับผม ฝนตกเช้าใหม่ๆเนี่ย ช่วงนี้ครับผม เอาพี่น้องเบิ่งท่ายืนท่านี่เด้อพี่น้องเอ้ย มันคือจั่งนางสาวไทย เวลาคันโพสบ่ถืกท่าก็บ่งามปานใดเด้อเนาะ คันโพสถืกท่ายืนถืกท่าก็แม่นคักพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดพึ่งวึ่งว่าแม่นบึ้งตื่นเสียม ความใหญ่ความยาวได้ ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อ
39,000
39,000 ทำท่าถามใหม่ว่าลาวสิจำคำเก่าลาวเว้าได้บ่นะ <laughs> เพราะว่าคาเทียมีการเปลี่ยนใจ อันนี้บ่มีการเปลี่ยนใจเนาะ ราคา 39,000 คือเก่าพี่น้องครับผม กับควายน้อย แต่ว่าควายน้อย แต่ว่าบ่แม่นควายน้อย เพราะว่าความสูงลาวสูง 138 แล้ว อายุเพิ่งได้ 15 เดือนติพ่อ
15 เดือน
โอ้ เป็นลูกช้างอุดรพร้อมแม่พี่น้องครับผม โอ้ เก่งๆ ควายน้อยตัวนี้ เอา เดี๋ยวให้เบิ่งด้านหน้าเบิ่งกันนะ ให้เบิ่งหน้าเขา เบิ่งลำคิงลาวโตลาวแล้ว บัดทีนี้เบิ่งหน้าเขาดูบัดนะ โอ้ พี่น้องครับผม เป็นหัวหมอทองเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม เงาหูรัดเงาหูกำดีดี พุ้นน่ะ ตาลาวก็งามพี่น้องครับผม นี่แหละเขาว่าตาจอมไข่ ลาวปลาคอ คอปลาเข็งเนี่ย ควายน้อยตัวนี้ก็เก่ง บัดทีนี้มีจักอ่อง เป็นควายจักอ่อง เบิ่งอ่องคอลาวกันนะ ครับผม เป็นควายสองอ่อง เออ สามอ่องเนี่ย เป็นควายสามอ่องตัวนี้เนาะ ครับผม เป็นควายสามอ่อง ป้องขาดำ กำไลคาดขาพี่น้องครับ ตามอัตลักษณ์ของควายไทย ถือว่าควายตัวนี้มาเต็มนะครับ สีดอกเหล้าเขาออกงามนะครับ เล็บกะลาตางาม อันนี้ใส่ได้พี่น้อง หางลามหางลึก ลำคิงดี มีขวัญหาบเงินหาบทอง ขวัญตกส่วง ขวัญยุ้งข้าวแตก ขวัญพญานั่งแท่น ขวัญแว่นพญา ขวัญซองทางลาวก็มี ถือว่าเก่งนะครับผม คันพี่น้องไปซื้อควายตัวใดที่มีขวัญอยู่ตรงหน้าผาก พี่น้องจั่งอย่าไปซื้อเด้อ เขาเรียกว่าขวัญกระบาลหัวแตก คันอยู่คอเขาเรียกว่าขวัญแทงโลง คันอยู่ใต้ท้องเขาเรียกว่าขวัญเรือฮั่ว คันอยู่ตรงขาพับด้านหลังเขาเรียกว่าขวัญแม่ฮ้างเปิดสิน ถ้ามีอย่าไปซื้อเด็ดขาด แต่ว่าควายตัวนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งเบิ่งให้แล้ว ถ้าคันมี คันพี่น้องซื้อไป พ่อเลี้ยงภูเม็งรับประกันแล้ว คันหาพ้อมาอมขี้เป่าตาโลดพี่น้องครับผม รับประกันแน่นอนครับผม เอา ความสูงพี่น้องครับ สูงได้ตัวเนี้ย ลำคิงดี แข้งขา ขาวขาคัก บัดที่นี่อายุตอนนี้ได้ 15 เดือน สูง 138 พ่อคิดว่าคันลาวฮอดปี 2 ปีแล้ว สูงร้อย มันสิบ่ 140 กว่าพุ้นติ
กว่าพุ้นล่ะครับ
เนาะ ครับผม เอา ก็ฝากพี่น้องไว้ในราคาถือว่าประหยัดกระเป๋า ซื้อไปตั้งฟาร์มได้ชุดนี่ที่ลาวเอามานี่ครับ สองตัวนี่ ก็ฝากพี่น้องไว้เลย 39,000
ครับผม
โอ้ พี่น้องครับผม เอาก็ฝากพี่น้องไว้ ควายงามๆ จังซี่โดนๆ มีเทื่อเด้อพี่น้องเด้อครับผม ปลาได้น้ำปลาเพิ่นปลาโต ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อน เอาฝากไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผม เอาครับผม มาเบิ่งอีกสาวน้อย โอ้ มื้อนี้เราจัดมามีแต่ไว้ครบเพาะเลยตัวนี้แหมเนาะ อันนี้สูงหลายปานใดพ่อเนี่ย
สูง 127 ครับผม
สูง 127 ลาวเป็นลูกผู้ใดก่อนนี่
ลูกเพชรลำโขงครับ
ลูกเพชรลำโขง เอกสารมีเด้อพี่น้องเด้อครับผม เอกสารมีทุกตัว การันตีเลยพี่น้องครับผม อ่ะ ครับผม อันลูกเพชรลำโขงเป็นสาวน้อย อายุได้จักเดือนครับผม
อายุได้ 10 เดือนกว่าเนี่ย
อายุได้ 10 เดือน ป๊าด 10 เดือน ควาย 10 เดือนจังได๋มาโตใหญ่แฮงแท้เนาะ ครับผม ส่ำหมูแม่จามโลดเว้ย บัดที่นี่ราคาพ่อเปิดไว้หลายปานใดก่อนนี่
เปิดไว้บ่เบาครับ
ครับ
เปิดไว้ 29,000 ครับ
เอ้า มันเบาส่ำนุ่นกับนุ่นอีหลีตัวนี้เนาะ 29,000 โอ้ย พี่น้องครับผม นี่ล่ะเราว่าเบาส่ำบักนุ่นครับ มันก็บ่แน่เด้พี่น้องเด้อ ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนเด้อ คันเบาส่ำบักนุ่นเนี่ยครับ แต่ขนาดอยู่เทิงต้นเป็นบักงิ้วปลิวลงมาเป็นบักนุ่นยัดป้อมๆ วางไว้ยังว่าหมอนเนาะครับเนาะ เอาเป็นว่าผู้ใดโทรก่อนก็สิได้ก่อนล่ะ ควายตัวนี้ครับผม ถือว่าเก่งมากเลยครับผม บรรทัดหลังเราดีเนาะครับผม งาม ท้ายงามเลยควายตัวนี้ สีนี่ โอ้ย อันนี้เป็นขนน้ำนมติพ่อนี่ฮะ
ครับ ครับ ขนน้ำนมบ่
โอ้ ขนน้ำนมบ่ทันได้โลนอยู่พี่น้องครับผม เบิ่งขาวขาพี่น้องควายตัวนี้ ป๊าด ตัวพ่อเลี้ยงภูเม็งสะออน เล็บก็งามงามเนาะ ให้เบิ่งด้านข้างแล้วมาเบิ่งด้านหน้าเบิ่งกันนะครับผม เบิ่งหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ให้มาเบิ่งหน้าจักหน่อย เบิ่งด้านหน้าแล้วดูพี่น้องครับผม โอ้ เด็กน้อยเรากำลังงอหาแม่อยู่พุ้น ป๊าด แต่เลียตนสาดลูกกำพร้าพ่อแม่ยังหมดตัวนี้เนาะ เอาครับผม หัวหมอทองดีดีพี่น้องครับ อัตลักษณ์ถือว่าชัดเจน แมงกะบี้จับตาเราพุ้นนะ โอ้ย พี่น้องครับผม อ่องคอกะงาม แข้งขาลำคิง ได้หมด บ่มีหม่องฟิว บ่มีหม่องตำหนิ ควายน้อยตัวนี้ โอ้ ความงามได้ พ่อเลี้ยงภูเม็งสะออนแต่เรื่องราคาล่ะครับผม ราคาคือจังเฮ็ดใส่กันเนี่ยเนาะ ขายแหม <laughs> ขาย 29,000 ว่าซั่นพี่น้องครับผม โอ้ยเนาะครับผม ควายงามๆ พี่น้อง หายากๆ ควายตอนนี้กำลังแล่นครับผม เว้าง่ายๆ เลย ราคากำลังปรับขึ้น ก็ดีใจนำพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงควายอยู่ดอกครับผม แต่ว่าพ่อทินบัด เจ้าตกข่าวติพ่อ เจ้าคือบ่ขายขึ้นคือเขาเจ้าเนี่ย <laughs> คือขายลดลงเรื่อยๆ เนี่ย โอ้ย มันเป็นตาซื้อ เป็นตาขาย เป็นตาไปหามาแวะเนาะครับผม นี่แหละครับ ครับ เราว่าปันกันไปเลี้ยงนะครับผม เอาเป็นว่าผู้ใดได้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ตอนนี้ครับผม ผู้ใดสนใจให้โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าแก้วบ่ขัด 3 ปีเป็นหินแห่ มีพี่น้องบ่ไปแวะ 3 ปีเป็นคนอื่นเด้อพี่น้อง เอาครับผม ให้เบิ่งด้านหน้าตรงๆ งามๆ จักหน่อยพี่น้องครับผม เด็กน้อยมันเริ่มฮ้อนแล้ว ต้องเหลียตนเขาเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าความงามพี่น้อง พ่อเลี้ยงภูเม็งรับประกันให้ครับผม กับเรื่องราคาเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อไปรับรองว่าเป็นควายแท้แน่นอน คันซื้อไปเป็นควายปลอมกินหญ้าบ่ได้พี่น้อง เอามาคืนพ่อทินลาวโลดพี่น้องครับผม เอาให้เบิ่งด้านท้ายบัดนี้ครับผม เบิ่งลำคิงแล้วครับผม เงาหูรัดเงาหูกำ เขาเป็นเขาทรงเสีย ควายน้อยตัวนี้ถือว่าเก่งครับผม บรรทัดหลังถือว่าตรงงาม แล้วก็มีขวัญหาบเงินหาบทองพร้อมพี่น้อง ท้ายถือว่าเงาหางใหญ่ ไหล่หน้ากว้าง ควายน้อยตัวนี้ได้เบิด ขนาดอายุเพิ่งได้จักเดือนก็พ่อ
ได้อัน 10 เดือน
ได้ 10 เดือนกว่าๆ ครับ ถือว่าเก่งมากๆ เลยพี่น้องครับผม ก็ฝากไว้เด้อ ผู้ใดมีเงินมีทองครับผม มาอุดหนุนมาซื้อไปพัฒนาต่อพี่น้องครับผม เอาฝากไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผม ครับผม มาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผม อันนี้เป็นรายการสุดท้ายติพ่อ
ครับผม รายการสุดท้ายแม่ใหญ่
โอ้ย คักขนาดพี่น้อง ตอนเบิ่งอยู่ในคอก พ่อเลี้ยงภูเม็งเห็นอยู่ในคอกมันมีหลายโต ก็บ่เท่าใดดอกพี่น้องครับผม บัดออกมาคักๆ เนี่ย ป๊าด จะแม่นใหญ่ จะแม่นงาม อันเปรียบแล้วคือจั่งเฮาส่องกระจกเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ผู้เดียวป๊าด กูคือคักแท้ว่าติ อันหมู่มาส่องนำเนี่ย โอ้ย ยับไปยับไปว่าจั่งซี้ติ โอ้ แบบเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ พอเราออกมายืนอยู่ผู้เดียวคักๆ พี่น้องครับ เด่นขนาดเลย ควายตัวนี้ใหญ่นะครับผม ความใหญ่สูงหลายปานใดก็พ่อนี่
สูง 140 ครับ
เราเป็นควายสายใดครับเนี่ย
เหลียวเบิ่งใบหู คันแม่นผู้หนึ่งก็สิว่ามันสายเพชรอุดรพุ้น
โอ้ ครับผม เบิ่งจากใบหูติพ่อ
เบิ่งใบหูแต่ว่าบ่ชัดเจนก็เลยบ่อยากเว้า
โอ้
ผมเบิ่งต้นตัวโลดครับ
ครับ ให้เบิ่งลำคิงเอาเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม แต่ว่าเราบอกว่าคันเบิ่งใบหูมันงออยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องครับผม ผู้บางคนก็สิว่าสายเพชรอุดร แต่ว่าอันนี้บ่ได้แอบอ้างเด้อพี่น้องเด้อ บัดที่นี่สถานะคือมีลูกติดมาตัวหนึ่ง เป็นลูกบิ๊กเบิร์ด
ลูกชายบิ๊กเบิร์ดได้ 4 เดือนกว่า
ได้ 4 เดือนกว่า ยามนั้นจังสิให้เบิ่งลูกพี่น้อง ลาวหนีไปนอนน้ำอยู่ ลาวฮ้อน บัดที่นี่อยู่ในท้องเด้พ่อบัดนี้
อยู่ในท้องนี่ทับไว้ แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งว่ามันสิท้องอยู่น่ะ แต่ว่าพันตรวจท้อง
จักเดือนแล้ว ทับไว้จะได้จักเดือนแล้ว
ครับ ไว้ 3 เดือน ลูกบิ๊กเบิร์ดคือกันครับ
เอ้า ว้า พี่น้อง แสดงว่าพ่อสุรทินลาวมักแต่บิ๊กเบิร์ด <laughs> ตัวนี้ มีแต่บิ๊กเบิร์ดเอกสารทั้งทางนอกทางในพี่น้องครับผม เอาเป็นว่าชุดสามหัวใจครับผม เป็นชุดสามหัวใจพี่น้องครับผม ซื้อสองได้สาม ถือว่าซื้อเฮือนได้ซาน หว่านแหได้ปลาไข่พี่น้อง เอาเมียใหม่ได้ลูกพร้อม บุญสร้างตั้งแต่หลังคือเขาว่านี่ต้นนี้ บัดที่นี่เป็นชุดสามหัวใจนี่ กับความสูงเนี่ย พ่อเปิดไว้หลายปานใดนี่
เปิดไว้ 55 ครับผม
เปิดไว้ 55,000
ครับผม
โอ้ ราคาพี่น้องครับผม ราคาพอฟังพอต่อรองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นราคาเปิดหน้าคอกพี่น้องครับผม ขนาดเปิดหน้าคอก 55,000 แล้วพี่น้องมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ควายงามๆจังซี่ พ่อเลี้ยงภูเม็งอยากให้พี่น้องเฮาเอาไปขี่ใส่นาอยู่ดอกพี่น้องครับผม ช่วงนี้ก็หญ้ามันหลายเนาะครับเนาะ ครับผม โอ้ เป็นตาพัฒนาต่อ ราคาก็ถือว่าไปหน้าได้ ถอยหลังก็ได้พี่น้องครับผม เอาเป็นว่าผู้ใดมักแบบใดก็มาเลือกเอามื้อนี้ของพ่อสุรทินลาวมีแต่บักจังๆ เก่งทุกอัน เอาเบิ่งลูกชายก่อน ก่อนมันสิลักหนีพี่น้องครับผม ลูกชายได้จักเดือนก็พ่อเนี่ย
ลูกชายได้ 4 เดือนกว่า
ลูกชายได้ 4 เดือนกว่า เป็นลูกบิ๊กเบิร์ดพี่น้อง โอ้ ควายน้อยตัวนี้ก็เก่งๆเนาะครับผม ลำคิงลาวดีพ่อเนาะ เขาก็หนา เขาลาวก็ได้ คอลาวก็หนา เดี๋ยวสิให้เบิ่งด้านหน้า แล้วเดี๋ยวสิไปเบิ่ง หันไปเบิ่งกล้องด้วยจักหน่อยนี่ นั่นเห็นบ่พี่น้องครับผม โอ้ หน้าเขาดอกเขาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ควายน้อยตัวนี้ขนาดอายุได้ 4 เดือนเด้เนี่ย โอ้ ครับผม เป็นควายผู้น้อยพี่น้องครับผม ผู้ใดซื้อไปก็สิได้ตัวนี้ไปตัวหนึ่ง อยู่ในท้องตัวหนึ่งนะครับผม ในราคา 55,000 เอามาเบิ่งแม่ ป๊าด แม่นี่ อันพ่อบ่กล้าการันตีว่าเป็นสายใดบัดนี้ครับ
ครับ
พี่น้องครับผม ความใหญ่ลาวนี่บ่กินขาดเลยพี่น้องครับผม บ่ต้องสืบเลย ใหญ่แฮงอีหลี ความยาวก็ถือว่าเป็นควายสองห้องเนาะครับผม ความยาวความใหญ่ได้พี่น้อง แข้งขาลำคิงท้ายงาม ควายตัวนี้ได้หมดเลยนะครับผม ก็มีขวัญทัดดอกพร้อมนะครับผม ขวัญหาบเงินหาบทองลาวก็มี เอา เดี๋ยวให้มาเบิ่งด้านท้ายจักหน่อยครับผม ให้เบิ่งควายใหญ่ๆ ว่าท้ายเป็นจังได ท้ายงามบ่ครับผม โอ้ ท้ายก็งามพี่น้องครับผม ท้ายถือว่าบ่ขี้ริ้วขี้เหร่เลย เบิ่งลูกแล้วก็แล้วไปฮอดแม่ เบิ่งแม่แล้วก็แล้วไปฮอดลูก นี่ล่ะเขาว่าเจ้าผู้ท้ายลาภรวย ควายงามเมืองขอนแก่น ผู้ใดเนาะสิได้ขึ้นครับ ท้ายบายแส่ใส่หลังพี่น้องครับผม ฝากพี่น้องไว้นะครับ อ่ะ มาเบิ่งด้านหน้าบาดนี้ ลักษณะเขา เขาเรียกว่าเขาวงเดือนพี่น้องครับผม เขาใหญ่ไหล่กว้าง ควายตัวนี้ โอ้ย เห็นเขาว่ามันกะปูก้ามโค้ง เบิ่งคักๆว่าแม่นแมงคามเนาะ ใหญ่แฮงอีหลี ตาสวยตางามพี่น้อง ลำคิงดี เอิกบักพร้าวลาวดูพุ่นน่ะ ว่าลาวได้ลูกมาจักโตแล้วพ่อเนี่ย
เอาตัวแรก ตัวที่สองอยู่ในท้องครับ
อ๋อ ตัวที่สองครับผม ควายแม่นี่ถือว่าเขางามพี่น้อง หน้าสวยหน้าบายศรีนะครับ เหง้าหูรัดเหง้าหูกำดี ตาจอมไข่ ลาวปลาคอ คอปลาเข็งลาวได้ หน้าเอิกลาวก็กว้างนะครับ ไหล่หน้าลาวกว้างแฮง โอ้ย พี่น้องครับผม เล็บใหญ่ม่นมึงกึ่งอยู่นะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ย เล็บนี่ ครับ เล็บงามพี่น้อง ควายแม่นี่ โอ้ เก่งๆ ครับผม สมน้ำสมเนื้อเลยเรื่องราคานี่ ถือว่าขออนุญาตใช้คำว่าถืกพุ้นละพี่น้องครับผม โอ้ ควายตัวนี้เก่งก็ฝากพี่น้องไว้ ผู้ใดมีเงินมีทองเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่น่าต่อรอง น่าเอาไปเก็บเข้าฟงเข้าฟาร์มนะครับผม เพิ่นว่าควาย 3 ปีได้ลูกเนาะพ่อเนาะ ครับผม งัวควายนี่ครับผม กะซั่นพี่น้องซื้อไปตอนนี้คือบอกง่ายๆ ลาวลูกตัวที่ 2 อยู่ในท้อง บัดทีนี้ความสูงลาวก็ยังสามารถไปต่อได้อีก
ครับ
เพราะว่าควายสิหมดสูงอีหลีคือได้ลูกมาห้าโต โตที่ 5 นี่คือสิหมดสูงคักๆ แล้วครับผม ควายตัวนี้เพิ่งได้โตที่ 2 อยู่ในท้องเด้อพี่น้องเด้อครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ ควายใหญ่ๆ จังซี่ โดนๆ จังมีเทื่อนะครับผม ราคาที่สำคัญคือเรื่องราคา
ครับผม
ครับผม นี่แหละเขาว่าไก่ 3 ปีพอฆ่า ม้า 3 ปีพอขี่ พี่น้อง งัวควาย 3 ปีได้ลูกมันแม่นแท้เลยพี่น้องครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ ควายใหญ่ๆ ไหล่กว้างๆ ครับผม แข้งขาลำคิง หาง โอ้ย หางลามหางลึกพี่น้องครับผม โอ้ เก่งๆ ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อครับผม ผู้ใดมีเงินมีทอง เบิ่งขนาดหลังลาวได้พ่อบ่นะ บรรทัดหลังลาวซื้อไปพี่น้อง คันสิเล่นโทรศัพท์ไปนอนเล่น เอาปูสาดนอนเล่นได้สบาย กว้างแฮงอีหลี เอาก็ฝากไว้ในราคา 55,000 ครับผม ผู้ใดมีเงินมีทองให้โทรมาต่อรองกันเอานะครับผม ปรารถนาส่งกางเกงจังซื้อใส่เด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดก็มาเลือกเอา มื้อนี้มันมีหลายตัวเนาะพ่อเนาะ เอาพ่อสุรทินมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาครับผม
มาเบิ่งหน้าคอกก็ได้ครับผม ราคาต่อรองก็ได้ครับ
ครับ
ครับ
ราคาต่อรองได้ครับผม สนใจให้เขามาเบิ่งเอาก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม ผู้ใดมักตัวใด คันตอนนี้คันย้านบ่ทัน ให้พี่น้องโทรมามัดจำ มาคุยมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเงินของเฮาส่ำเกี้ย เงินของเมียส่ำไตไก่ เงินบ่ใช้ส่ำใบไม้ในดงเด้อพี่น้องครับผม มีเงินมีทอง ให้ฟ้าวมาต่อรองมาคุยกันเอากับพ่อสุรทินเฮานะครับผม มื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพ่อทินนะครับ ที่ให้มาแบ่งควายงามๆ ให้พี่ให้น้องเฮา ราคาสามารถจับต้องได้ทุกรายการ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ครับ ขอบคุณ
ครับ ครับ ครับผม มันว่าเชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานให้ฮักแพงกันไว้เด้อพี่น้องเด้อ ไผดีให้ซอยยู้ซอยซูอย่าย่านลื่น ไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้า ไผแก้ดอกซอยกัน เพิ่นว่า กะซั่นแล้วผู้ใดมักควายของพ่อสุรทินตัวใดให้พี่น้องมาเลือกเอานะครับผม แล้วก็อยากซื้ออยากขายของออนไลน์ อยากซื้อควายออนไลน์นะครับ ขายควายออนไลน์ บ่อยากเอาไปตลาดนัดให้พ่อค้าคนกลางเขากดราคา ก็ให้โทรมาหาพ่อเลี้ยง เบอร์พ่อเลี้ยงเบอร์ 0872299337 ครับผม ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผม เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับผม